บทที่หนึ่งร้อยสาม การเติมเชื้อเพลิงลงในเปลวไฟ โอ้พระเจ้าฉันก็เคยได้ยินเหมือนกัน เขาแข็งแกร่งมาก ฉันเป็นแฟนตัวยงของเขาไม่คิดว่าจะได้เห็นไอดอลตัวจริงวันนี้ โอ้จู่ๆฉันจำได้ว่าฉันเคยติดตามเว่ยป๋อของหยานเฟิงอยู่มาก่อน รายการใหม่ที่เขาบอกว่ากำลังจะเปิดตัวดูเหมือนว่าจะมีชื่อว่านักดนตรี Zero Point ผู้เล่นตัวจริงยังเต็มไปด้วยชื่อใหญ่ในอุตสาหกรรม โอ้พระเจ้าจู่ๆฉันก็รู้สึกอิจฉาคุณตรงขึ้นมาจริงๆเธอได้รับเชิญให้เป็นที่ปรึกษานักดนตรีฉันอิจฉาเธอจริงๆ ผิวของตงหวานไปดีขึ้นเล็กน้อย เธอเม้มริมฝีปากแล้วหันไปมองหลิวรุ่หยานด้วยความตื่นเต้น หลิวรุ่หยานยังสังเกตเห็นการจ้องมองของตงหวานไปจึงยิ้มเล็กน้อย และพยักหน้าเพื่อแสดงการปลอบโยนและกำลังใจ อาคุณตงคนนี้โชคดีจริงๆนี่เป็นทรัพยากรที่ศิลปินเพลงในประเทศหลายคนต้องการหรือเปล่า ตงหวานไปฟื้นคืนความเย่อหยิ่งและความภาคภูมิใจในอดีตของเธออีกครั้ง และพูดกับหยานเฟิงอยู่ด้วยรอยยิ้มที่สดใส ขอบคุณผู้อำนวยการหยานสำหรับการสนับสนุนของคุณ หยานเฟิงอยู่ม้วนริมฝีปากของเธอ ฉันแค่ไม่อยากให้พรสวรรค์ของคุณตงถูกฝัง ตอนนี้หยานเฟิงอยู่จำตงหวานไปได้มาก ทุกคนก็หยุดพูด ท้ายที่สุด พวกเขาไม่สามารถเปรียบเทียบกับหยานเฟิงอยู่ในแง่ของอำนาจและความเชี่ยวชาญได้ อย่างไรก็ตาม การเคลื่อนไหวของเขายังทำให้ผู้คนที่อยู่ตรงนั้นค่อนข้างรู้สึกไม่พอใจกับหยูรันรัน เดิมทีคุณหยูเป็นเพียงคนสัญจรไปมาอย่างเงียบๆ นั่งดูการแสดงอยู่ ตงหวานไปก็ยืนกรานที่จะคว้าตัวเธอและพยายามแข่งขัน ในท้ายที่สุดเป็นคุณหยูที่เล่นได้ดีที่สุด แต่เป็นตงหวานไปที่ได้เปรียบ ถ้าคุณบอกว่ามีคนไม่ได้มาจากวงการและไม่เป็นมืออาชีพ แล้วใครล่ะที่บังคับให้คนแสดงบนเวทีตั้งแต่แรก สิ่งนี้มีจุดประสงค์เพื่อทำให้ผู้คนไม่มีความสุขโดยเฉพาะใช่ไหม ผู้อำนวยการหยาน ฉันคิดว่าสิ่งที่คุณเพิ่งพูดไปมันไม่ยุติธรรม เนื่องจากคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณอยู่ไม่ใช่คนวงใน และไม่ได้แตะเปียโนมาหลายปีแล้ว คุณเคยคิดที่จะแสดงในรายการหรือไม่ เวทีไม่ใช่ความปรารถนาของคุณอยู่ แต่เธอถูกบังคับโดยคุณตรงที่อยู่ข้างๆคุณ นี่เป็นเพราะเธอเล่นได้ไม่ดีคุณต้องใช้ตัวตนของคุณในฐานะนักดนตรี เพื่อให้คำแนะนำเพิ่มเติมแก่ฉัน คำพูดเหล่านี้กระทบบนหัว หลายคนที่เพิ่งเริ่มส่งเสียงเชียร์ก็ตื่นขึ้นมา ใช่ แม้ว่าหยานเฟิงอยู่จะเป็นมืออาชีพ แต่มิสยูก็ไม่ได้ขึ้นมาบนเวทีโดยสมัครใจ ยิ่งกว่านั้นเธอไม่ได้เล่นเปียโนมาหลายปีแล้ว ถ้าตอนนี้คุณตงไม่บังคับเธอเธอคงไม่ลุกขึ้นด้วยซ้ำ ไม่ต้องพูดถึงพวกเขาเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าคุณตงอยู่แล้ว ทีนี้มันไม่ใช่การเข้าใจถึงเหตุการณ์หลังที่จะพูดแบบนี้หรือควรจะพูดว่า ผู้คนในปัจจุบันไม่ใช่คนโง่และเริ่มคาดเดากัน อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับความอิจฉาและความชื่นชมก่อนหน้านี้ หลายคนในปัจจุบันต่างมองดูคนสองคนนี้ ด้วยสายตาที่พินิจพิเคราะห์และตั้งคำถามอยู่แล้ว แม้ว่าเขาจะเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงในวงการเช่นหยาน เฟิงหยู หยานเฟิงหยูเยาะเย้ยนั่นเป็นคำพูดที่ไม่ดี ฉันไม่สามารถพูดถึงคำแนะนำได้แต่ในฐานะนักดนตรี หากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นการให้คำแนะนำแก่ฉันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ อย่างไรก็ตามคุณหยูก็เล่นได้ดีมาก และคุณตงก็เล่นได้ดีเช่นกัน สิ่งเดียวคือน่าเสียดายที่คุณหยูรันรันไม่ได้อยู่ในวงการ และอิทธิพลของเธอต่อการแสดงก็ไม่มากนัก อีกอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้คุณหยูไม่ได้สัมผัสเปียโนมาหลายปีแล้ว แม้ว่าเธอจะเล่นได้ดีแต่เธอก็มีทักษะพื้นฐานอยู่บ้างเท่านั้น เมื่อเทียบกับคุณตงที่ฝึกซ้อมในสถานที่แข่งขันมาหลายปี เพียงแต่ในแง่ของทักษะพื้นฐานยังขาดไปนิดหน่อย นอกจากนี้พรสวรรค์ของคุณตงไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ความสามารถของเธอในการแต่งและเรียบเรียงดนตรีก็น่าทึ่งมาก นี่คือเหตุผลหลักที่ฉันเชิญเธอ ใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลมจะเห็นว่า หยานเฟิงอยู่ปกป้องตงหวานไปอย่างสมบูรณ์ แม้จะไม่มีเหตุผลเลยก็ตาม ลืมไปเถิดจะพูดทำไม ไม่ว่าจะยังไงหยานเฟิงอยู่ก็ถือเป็นผู้กำกับหนุ่มที่มีพรสวรรค์ ทำไมคุณถึงทำให้เขาขุ่นเคือง ใช่แล้วอัจฉริยะดูเหมือนจะมีบุคลิกแบบนี้ ยิงนิดหน่อย จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องดีที่เขาให้คำแนะนำกับคุณ คนส่วนใหญ่ยังไม่มีโอกาสนี้ มันไม่น่าหงุดหงิดเกินไปสำหรับคุณหยูหรือ คุณไม่เห็นหรือว่าตอนนี้คุณตงกำลังคุยกับคุณหยู หยูรันรันกระพริบตาช้าๆดูเหมือนเธอไม่สนใจเรื่องนี้เลย เขาเพียงแค่พูดเบาๆ ทักษะนั้นได้กว่าคนอื่นมันเป็นแค่โชค หลังจากสิ้นคำพูดทุกคนก็เงียบไปครู่หนึ่งแล้วหัวเราะอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม มีบางอย่างที่น่าสนใจมากกว่าในเสียงหัวเราะของผู้ที่อยู่ในปัจจุบัน ใช่ถ้าพูดให้ถูกก็คือเป็นการเยาะเย้ย เยาะเย้ยบุคคลที่เห็นได้ชัดว่ามีทักษะได้กว่า แต่ได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษ การเยาะเย้ยแม้ว่าคุณจะไม่เก่งเท่าคนอื่นๆ คุณก็ยังต้องจับคนที่เก่งกว่าคุณ และเตะพวกเขาอย่างหนักเพื่อแสดงความเหนือกว่าของคุณ และการกระทำของหยานเฟิงอยู่ก็เพียงเพื่อให้เธอก้าวขึ้นมา หยูรันรันมีรอยยิ้มบนริมฝีปากของเธอ ใบหน้าที่ขาวกระจ่างใสของเธอสวยงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ดวงตาที่เต็มไปด้วยดวงดาวของเธอเป็นประกาย และผมหางม้าของเธอก็โบกไปข้างหลังเธออย่างอ่อนโยน เธอหันศีรษะไปมองตงหวานไป ยินดีด้วยคุณตงคุณได้สิ่งที่ต้องการแล้ว หัวใจของตงหวานไปบีบรัด แม้ว่าใบหน้าของเธอยังคงมีสีหน้าดูถูกเหยียดหยาม แต่เธอก็ไม่กล้ามองเข้าไปในดวงตาของหยูรันรันโดยตรง หยูรันรันหรี่ตาของเธอแล้วพูดว่า วันนี้เป็นงานเลี้ยงของ อี แอล ซึ่งเป็นบ้านของเขา ไม่ต้องพูดถึงเรื่องส่วนตัวของฉันที่นี่ ฉันขอให้ทุกคนมีความสุขในงานเลี้ยงอีกครั้ง ดี คุณหยูเก่งที่สุด หยูรันรันพยักหน้าเล็กน้อย และยกเท้าขึ้นเพื่อก้าวลงจากเวทีด้วยสีหน้าไม่แน่นอน เดี๋ยวก่อนคุณหยูโปรดอยู่ต่อ หยูรันรันก้าวเท้าของเธอมองย้อนกลับไปและมองตามเสียง แต่ในที่นั่งผู้ชมไม่ไกลจากนายหยาน ชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งลุกขึ้นยืน เขาสวมชุดสูททรงเข้ารูปสีม่วงแดง และคิ้วของเขาลึกกว่าคนธรรมดาเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเชื้อชาติผสม เขาพยักหน้าไปทางหยูรันรันในฐานะสุภาพบุรุษแล้วพูดว่า คุณหยูวันนี้ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ยินคุณเล่นเปียโนเพราะเช่นนี้ ฉันชื่นชมและเคารพคุณมาก ก่อนหน้านั้นฉันขอเชิญคุณอย่างจริงใจได้ไหม ฉันจะมาประเทศเดือนหน้าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองประจำปีของประเทศเรา ซึ่งเป็นวันสำคัญที่สุดในประเทศของเรา จะมีการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ ฉันสงสัยว่าคุณหยูจะตกลงไหม ได้รับเชิญให้มาเพื่อเฉลิมฉลองให้กับประเทศของเราในการแสดงเดี่ยว ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกไปทุกคนก็อุทาน สีหน้าของตงหวานไปและหยานเฟิงอยู่หยุดนิ่งทันที เพลงเฉลิมฉลองของประเทศ จริงๆแล้วเพลงเฉลิมฉลองจะถูกนำเสนอในรูปแบบของคอนเสิร์ต ซึ่งมีขนาดพอๆกับละครเพลงและการเต้นรำ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าการเฉลิมฉลองของประเทศจะขนาดไหน ความหมายของมันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง บทที่หนึ่งร้อยสี่ ยุติความร่วมมือ การเฉลิมฉลองขนาดนี้จำเป็นต้องมีนักแสดงที่มีคุณสมบัติลึกซึ้ง และมีสถานะที่สูงมากในวงการเพลงเป็นอย่างน้อย จึงจะสามารถทำหน้าที่สำคัญนี้ได้ ท้ายที่สุดแล้วในเวลานั้นอาจมีผู้คนหลายสิบล้านคน ที่ดูผู้หญิงตะวันออกที่สวยงามคนนี้เล่นเดี่ยวหน้าทีวี นั่นคือสถานที่ที่ไม่มีใครสามารถสัมผัสได้ตลอดชีวิต เขายังเป็นนักดนตรีเกียรติสูงสุดที่ไม่เคยได้รับมาตลอดชีวิต แม้แต่หยูรันรันก็ยังประหลาดใจนี่เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลย คุณคะ ความรู้ผิวเผินของฉันไม่สามารถนำขึ้นแสดงบนเวทีได้ แต่ชายคนนั้นส่ายหัว ไม่ ฉันเชื่อว่าคุณจะต้องเซอร์ไพรส์ในงานเลี้ยงฉลองอย่างแน่นอน หยูรันรันไม่แน่ใจเล็กน้อยและมองไปในทิศทางของฟู่จิงเฉิน ซึ่งนั่งอยู่ในเบาะหน้าโดยไม่คาดคิด เมื่อเห็นเธอมองข้าม ฟู่จิงเฉินก็ยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าเบาๆดวงตาของหยูรันรันเป็นประกาย เธอครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วจึงพยักหน้า น้ำเสียงเย็นชาไม่ถ่อมตัวหรือหยิ่งผยอง ขอบคุณสำหรับคำชม ฉันจะทำงานหนักและไม่ทำให้คุณและประเทศของคุณผิดหวัง โอ้พระเจ้านั่นเป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลองของต่างประเทศ มันฟังดูเท่มาก ใช่ และโอกาสแบบนี้สงวนไว้สำหรับนักดนตรีชั้นนำของโลกเมื่อหลายปีก่อน การแสดงในงานเลี้ยงฉลองสามารถเพิ่มบันทึกประวัติศาสตร์และรุ่งโรจน์ให้กับทุกคนที่รักดนตรี ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับนักดนตรี หลังจากนั้นก็มีคนมองหยานเฟิงอยู่ที่ดูเขินอายและรู้สึกมีความสุขมาก จริงสิช่างเป็นผู้กำกับรุ่นเยาว์ที่มีความโดดเด่นในวงการเพลงมาหลายปีขนาดนี้ แต่ความสำเร็จของเขาไม่สูงเท่ากับการแสดงระดับปานกลางของคนอื่น ถูกต้อง ฉันจะพูดอะไรอีกเพื่อให้คำแนะนำแก่คุณ ตอนนี้เขามีคุณสมบัติแล้วหรือยัง ยังมีตงหวานไปด้วยซึ่งเพิ่งได้รับเชิญให้เข้าร่วมรายการวาไรตี้ ตอนนี้เขาดูภูมิใจและหยิ่งผยองมากเหมือนกลัวคนอื่นจะไม่รู้ ดูคุณอยู่อีกครั้ง โอ้คนเทียบกันไม่ได้จริงๆ แค่เปรียบเทียบเท่านั้นถึงจะรู้ว่าพวกเขาแย่ขนาดไหน ใบหน้าของหยานเฟิงอยู่ยิ่งดูน่าเกลียดมากขึ้นเรื่อยๆด้วยท่าทางเศร้าหมองอย่างไม่เต็มใจและเขาก็พูดด้วยหยินและหยาง ขอแสดงความยินดีกับคุณหยู คุณโชคดีจริงๆนี่เป็นโอกาสที่หลายคนไม่สามารถขอได้ตลอดชีวิต คุณต้องถนอมมัน หยูรันรันยิ้มแล้วมองไปด้านข้างเขารวมถึงคุณด้วย หยานเฟิงอยู่เม้มริมฝีปากของเขาแน่นและดูน่าเกลียด อะไรนะ คุณหยานบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าโอกาสนี้หายาก และหลายๆคนจะไม่มีวันได้รับมัน นี่รวมถึงคุณหยานด้วยหรือเปล่า หยานเฟิงอยู่มืดมน เสียงของเขาดูเหมือนจะถูกบีบออกมานั่นเป็นธรรมชาติ หยูรันรันยิ้มแล้วพูดว่า คุณหยานคุณควรทำงานหนักด้วย ใบหน้าของหยานเฟิงอยู่มืดลงอีกครั้ง หลังจากเห็นใบหน้าของหยานเฟิงอยู่ได้สำเร็จ หยูรันรันก็พอใจและเหลือบมองฟู่จิงเฉิน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสุขแห่งชัยชนะ ฟู่จิงเฉินสบตาเธอยิ้มเบาๆและพยักหน้าเพื่อแสดงกำลังใจ อย่างไรก็ตามขณะนี้ ทันใดนั้นก็มีร่างหนึ่งเดินออกมาจากหลังเวทีงานเลี้ยง โดยถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือและดูเคร่งขรึม จนกระทั่งเขาถึงเวทีเขาก็โค้งคำนับผู้ฟังอย่างเคร่งขรึมและกล่าวขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆทุกคนและคุณตรงคนนี้ ตงหวานไปที่มาหาหลิวรุ่หยานยังคงมีสีหน้ายินดีอยู่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ทั้งคู่ก็ตกตะลึงและทุกคนก็มองไปที่เวที ในฐานะโปรดิวเซอร์ที่รับผิดชอบรายการแข่งขันดนตรีนี้ ไม่มีการเอ่ยถึงการเพิ่มที่ปรึกษานักดนตรีเพิ่มเติมในการวางแผนโปรแกรมนี้ วันนี้การตัดสินใจทั้งหมดในโปรแกรมนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ได้เป็นตัวแทนของเวอร์ชั่นอย่างเป็นทางการของโปรแกรมนี้ ดังนั้นคุณตงหวานไปฉันขอโทษ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกไปทุกคนก็ตกตะลึงและมองหน้ากัน มันคือรสชาติของแตงสุกเมลอนใหม่ๆมาแล้วจ้า ปรากฏว่าหยานเฟิงอยู่ไม่มีอะไร คุณไม่มีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่จะพูด ดังนั้นคุณเลยแกล้งทำเป็นหรือ มันไม่รุนแรงเกินไปหรือ อย่างไรก็ตามโปรดิวเซอร์ที่อยู่ข้างหน้าช่างโหดเหี้ยมจริงๆ เขาเลือกที่จะชี้แจงด้วยวิธีนี้จริงๆ นี่ชัดเจนจริงๆว่าหยานเฟิงอยู่และตงหวานไปไม่เหลือหน้า เมื่อมาถึงจุดนี้ หลังจากที่โปรดิวเซอร์อธิบายเสร็จแล้ว เขาก็มองดูหยานเฟิงอยู่ในกลุ่มผู้ชมอย่างเย็นชา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประชดเขาหันหลังกลับและจากไป อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือเมื่อมองแวบเดียว หยานเฟิงอยู่ก็โกรธมากเขาตบโต๊ะและทันใดนั้นเสียงของเขาก็ดังขึ้น หยุด ทำไมคุณถึงปฏิเสธการตัดสินใจทั้งหมดของฉันด้วยคำพูดเพียงคำเดียว โจเจียอยู่คุณรู้เรื่องการผลิตบ้างไหม หรือคุณแค่จะหาเรื่องให้ฉันในนามของโปรดิวเซอร์ตลอดทั้งวัน โจเจียอยู่ดูสงบ หยานเฟิงอยู่ฉันคิดว่าดนตรีเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ในสายตาของคุณ นั่นคือเหตุผลที่ฉันเลือกที่จะร่วมมือกับคุณ โดยไม่คาดคิดฉันคิดผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความร่วมมือของเราสิ้นสุดที่นี่ เมื่อได้ยินว่าความร่วมมือกำลังจะสิ้นสุดลง ใบหน้าของหยานเฟิงอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะดูน่าเกลียดในที่สุด โอกาสนี้หายากมากสำหรับเขาเช่นกัน แม้ว่าเขาจะหยิ่งเล็กน้อย แต่เขาก็สนใจผลกระทบของทีมงานรายการอย่างจริงใจ คุณไม่เข้าใจ โจเจียอยู่มองไปที่ใบหน้าที่โกรธเกรี้ยวและซีเซียวของหยานเฟิงอยู่แล้วพูดอย่างใจเย็น ราวกับว่าปฏิกิริยาของเขาเป็นไปตามความคาดหมายของเขาอย่างสมบูรณ์ ถ้าอย่างนั้น ให้ฉันอธิบายให้คุณฟังผู้อำนวยการหยาน ในฐานะผู้อำนวยการรายการ เขาเชิญที่ปรึกษานักดนตรีแบบไหนเป็นการส่วนตัว ขอโทษที่ฉันได้ยินการแสดงเมื่อกี้ คนที่อ้างว่าเรียนเปียโนมาสิบหกปียังเรียนทักษะพื้นฐานไม่ดีเลยด้วยซ้ำ แล้วเราจะไปต่อยังไงล่ะ สำหรับสิ่งที่คุณพูด ความสามารถของเธออยู่ที่เนื้อเพลงและการเรียบเรียง ขออภัยฉันไม่เชื่อหรอกคนที่เดินไม่ได้ยังอยากจะวิ่งอย่างดุเดือด แล้วคุณได้สอบสวนเธอหรือยัง คุณรู้ไหมว่าเธอมีระดับไหนเธอมีประวัติด้านมืดบ้างไหม คุณไม่รู้อะไรเลยคุณไม่ทำอะไรเลยแล้วคุณจะเอาเธอมาแสดงได้ยังไง ฉัน หยานเฟิงอยู่ยังคงอยากเล่นลิ้น โจเจียอยู่ขัดจังหวะเขาโดยตรง หยิบเอกสารกองหนึ่งออกมาอ่านจากพวกเขา เอาล่ะให้ฉันบอกคุณว่าตอนนี้คุณจ้างที่ปรึกษานักดนตรีประเภทไหน ตงหวานไปอายุ ยี่สิบห้า ปีสำเร็จการศึกษาจากคณะวิชาการออกแบบของมหาวิทยาลัยจากต่างประเทศ เธอเข้าร่วมการแข่งขันเปียโน สิบห้า ครั้ง รวมถึงการแข่งขันเปียโนนานาชาติ สาม ครั้งแต่ไม่ได้รับรางวัลใดๆเลย เมื่อพูดอย่างนั้น เขาก็เดินตรงไปหาหยานเฟิงอยู่แล้วโยนเอกสารในมืออย่างแรงใส่เขา ที่เหลือก็ดูเองได้ บทที่หนึ่งร้อยห้า ความตั้งใจของนายหยาน หยานเฟิงอยู่หยิบเอกสารและเริ่มอ่าน อย่างไรก็ตามในวินาทีต่อมา ใบหน้าของเขาก็ยิ่งน่าเกลียดและซีดมากขึ้น เขาไม่เคยรู้จักตงหวานไปอย่างลึกซึ้งมาก่อน เพราะเบื้องหลังทั้งหมดนี้มีข้อตกลงที่หลิวรุ่หยานทำกับเขาไว้ล่วงหน้า หลิวรุ่หยานหญิงคนโตของกลุ่มหลิว ในปักกิ่งเธอมีอิทธิพลระดับหนึ่ง เมื่อวานนี้เธอใช้เงินสิบล้านเพื่อค้นหาตัวเอง บอกว่าแนะนำใครสักคนให้กับตัวเอง คนนี้มีความสามารถมากโดยเฉพาะทักษะเปียโน เขาโดดเด่นมากเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะเลยก็ว่าได้ ตอนนั้นเขายังมีข้อสงสัยอยู่ว่า ทำไมเธอถึงแนะนำอัจฉริยะที่โดดเด่นเช่นนี้ อย่างไรก็ตามหลิวรุ่หยานบอกเขาว่าบุคคลนี้มีสถานะพิเศษ และเป็นผู้หญิงคนโตของตระกูลหยิน ทั้งพ่อและแม่ของเธอเป็นผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงมาก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องการให้ลูกสาวเป็นจุดสนใจ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอถูกขอให้ออกมาใช้เงินสิบล้านเพื่อแลกกับโอกาสดังกล่าว เหตุผลนี้ยอมรับได้ไม่ยาก และพูดตามตรงหยานเฟิงอยู่ได้เห็นตัวอย่างเช่นนี้แล้ว สาวรวยใช้เงินเพื่อแสดง ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงแต่เพียงเพื่อความสนุกสนาน ยิ่งกว่านั้น เงื่อนไขของอีกฝ่ายก็แค่ปล่อยให้ผู้หญิงรวยคนนี้ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับนักดนตรี เมื่อถึงเวลาไม่ว่าการแสดงของคุณจะแย่แค่ไหน ผู้ชมก็จะคิดว่ามันเป็นการแสดง ตรงกันข้ามกลับทำให้เรตติ้งรายการเพิ่มขึ้นได้มาก มันเป็นสถานการณ์ที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ดังนั้นเขาจึงไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยิ่งไปกว่านั้นอีกฝ่ายยังมอบรางวัลส่วนตัวให้เขาถึงสิบล้านอีกด้วย สิบล้าน โชคลาภมหาศาลเช่นนี้ยังคงสำคัญมากสำหรับเขาในตอนนี้ สำหรับความจริงที่ว่าเขาสัญญาแปดล้านกับมิตรตงเมื่อกี้นี้ต่อหน้าผู้ชม ก็มีไว้เพื่อสนับสนุนเธอเท่านั้น แต่ตอนนี้หยานเฟิงอยู่ดูเรซูเม่ในมือของเขา และรู้สึกว่ามุมมองทั้งสามของเขากำลังจะพังทลายลง คุณตงคนนี้จะเป็นลูกสาวสันโดษของครอบครัวที่ร่ำรวยได้อย่างไร อย่างดีที่สุดเขาถือได้ว่าเป็นเพียงแค่ผู้เริ่มต้นในปักกิ่งเท่านั้น แม้จะเทียบกับของตระกูลหลิวก็ไม่คุ้มที่จะกล่าวถึง ยิ่งกว่านั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณตงหวานไปไม่ใช่อัจฉริยะทางดนตรีเลย เธอเพิ่งเรียนเปียโนมาระยะหนึ่ง สำหรับสิบหกปีที่เธอพูดถึง เธอเรียนรู้มันเป็นระยะระยะภายในสิบหกปีเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นเนื่องจากตงหวานไปโตเป็นผู้ใหญ่ เขาจึงไม่ค่อยได้แตะเปียโนเลย แต่พ่อแม่ของตงหวานไปยังไม่รู้ พวกเขาจึงชวนลูกสาวไปแข่งขันเปียโนหลายรายการ ดังนั้นเหตุผลที่มีคนจำตงหวานไปในตอนนี้ได้ ก็เป็นเพราะเธอออกไปเที่ยวในสถานที่แข่งขันเช่นนี้ตลอดทั้งปี ผู้ตรวจสอบทุกคนคุ้นเคยกับเธอแต่เธอยังไม่ได้รับรางวัลจริงจัง โอ้ไม่มีอันหนึ่ง แต่เป็นตงหวานไปที่อายุสิบแปดปีและเข้าร่วมการแข่งขันเปียโนเยาวชน ในบรรดาผู้เข้าแข่งขันที่โดยทั่วไปอายุสิบห้าหรือสิบหกปี พวกเขาเพิ่งได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ นอกนั้นไม่มีผลลัพธ์ เฟิงหยุกวงรู้สึกเขินอายเมื่อดูเรซูเม่นี้ นี่คือสิ่งที่หลิวรุ่หยานพูดอัจฉริยะหรือ เมื่อต้องเผชิญกับการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนของโจเจียหยู และผู้ชมโดยรอบหยานเฟิงหยูก็รู้สึกผิด ฉันรู้แล้วว่าคุณพูดอะไร ฉันเลือกใช้เธอเพียงเพราะฉันรู้ แล้วคุณเคยคิดบ้างไหมว่านี่เป็นเพียงเพราะผลของการแสดงไม่ใช่หรือ โจเจียหยูเยาะเย้ยและส่ายหัว ดูเหมือนว่าผู้อำนวยการหยาน คุณยังไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของโปรแกรมของเราอย่างถ่องแท้ เราสร้างแต่เพลงไม่ใช่การจราจร ถ้าทุกคนในโครงการเป็นเหมือนคุณและคิดจะใช้ทางลัด อุตสาหกรรมนี้ก็คงแปดเปื้อนไปด้วยคนเช่นคุณ แล้วคุณลืมไปแล้วหรือ ทำไมคุณถึงเลือกสร้างตัวเองและพัฒนาในอุตสาหกรรมนี้ตั้งแต่แรก มันเป็นเพราะความตั้งใจเดิมของคุณ งานอดิเรกของคุณและคุณรักอุตสาหกรรมนี้ นั่นคือเหตุผลที่ฉันทำด้วยความจริงใจและความรักอย่างเต็มที่ และรายการประเภทนี้จะต้องถูกใจผู้ชม นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงจำคุณได้ คุณ หยานเฟิงหยูสำลักและไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำ โจเจียหยูมองดูเขาและส่ายหัวด้วยความผิดหวัง ตอนนี้คุณไม่เหมาะกับอาชีพนี้โดยสิ้นเชิง ขณะที่เขาพูดเขาก็ตั้งเป้าไปที่หยูรันรัน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวัง สวัสดีครับคุณหยู เขายื่นมือออกแล้วพูดว่า ฉันดูการแสดงของคุณเมื่อกี้นี้และมันก็ดีมากจริงๆ ฉันขอแสดงความยินดีจากใจจริง และขอแสดงความยินดีกับชายคนนั้นสำหรับคำเชิญที่เขายื่นถึงคุณ ฉันแค่หวังว่าคนอย่างคุณอยู่ผู้รักดนตรีอย่างแท้จริง จะสามารถโดดเด่นในวงการนี้ต่อไปได้ หากมีโอกาสฉันคิดว่าฉันสามารถเชิญคุณหยูมาร่วมมือกับโครงการของเราได้อย่างจริงใจด้วย อย่างไรก็ตามหยูรันรันยิ้มและพูดว่า ขอบคุณสำหรับการยอมรับฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติเช่นกัน แต่ถ้าคุณให้ความร่วมมือก็ไม่จำเป็น ฉันคิดว่าฉันอาจมีแผนการในชีวิตที่ดีขึ้น ฉันขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง โจเจียอยู่รู้สึกเสียใจอยู่บ้างแต่มันก็เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ จากนั้นเขาก็ยิ้มและพยักหน้า ไม่เป็นไรฉันมีความสุขมาก คุณอยู่คุณมีแผนชีวิตที่ชัดเจนฉันขอให้คุณเจอแต่สิ่งที่ดีที่สุดอีกครั้ง ขอบคุณ ในอีกด้านหนึ่งมิสเตอร์หยานซึ่งอยู่บนเวทีผู้ชมบนชั้นสอง มองดูสถานการณ์ปัจจุบันและพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เอาละการแสดงจบลงแล้วฉันควรลงไปชั้นล่างแล้วกลับบ้าน เฮ้คุณหยานกรุณาช้าลงหน่อย พี่เลี้ยงติดตามอย่างใกล้ชิดและผู้ช่วยที่อยู่ด้านข้างก็ติดตามเธอไปด้วย คุณหยานฉันจะโทรหาคนขับรถเดี๋ยวนี้ ไม่จำเป็นวันนี้ฉันอารมณ์ดี ฉันจะเดินกลับเองฉันจะถือว่ามันเป็นแค่การเดิน ขณะที่เขาพูด การจ้องมองที่น่าชื่นชมของเขาไม่เคยละทิ้งหยูรันรันเลย ผู้ช่วยเอาใจใส่อย่างมาก ดังนั้นเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่ามิสเตอร์หยานกำลังคิดอะไรอยู่ ตอนนี้เธอถูกรีบไปหลังจากมีสายไปแปดร้อยสาย เมื่อนึกถึงครั้งแรกที่เธอซึ่งเป็นผู้ช่วยทั่วไปที่สง่างามของกลุ่มหยานก็ตื่นตระหนกมาก เป็นเพราะเด็กหญิงตัวเล็กๆชื่อหยูรันรันหรือเปล่า โชคดีที่เธอมาทันเวลาและได้เห็นกระบวนการทั้งหมดตรงหน้า เมื่อหญิงสาวชื่อตรงกำลังทำให้หยูรันรันอับอาย ใบหน้าของชายชราก็มืดมนอย่างยิ่ง หลังจากผ่านไปหลายปี เธอไม่เคยเห็นชายชราทำตัวยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อน โชคดีที่วิกฤตได้รับการแก้ไขโดยเธอ โปรดิวเซอร์โจคนนั้นก็ค่อนข้างดีเช่นกัน เขาเป็นคนซื่อสัตย์และใจดี ไม่น่าแปลกใจเลยที่นายหยานจะเป็นคนแรกที่ขอให้เขาติดต่อเธอเมื่อกี้ ดวงตาของมิสเตอร์หยานยังคงดุร้ายมากเมื่อมองดูผู้คน เขาแค่ไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างหยูรันรันกับชายชรา อย่างไรก็ตามผู้ช่วยพิเศษยังคงมีคุณสมบัติทางวิชาชีพ เธอไม่ควรถามและเธอก็จะไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว ชั้นล่างในกลุ่มผู้ชม หยานชิงหยูและอันเทียนมี่รู้ทันทีเมื่อชายชราช่วยหยูรันรัน หยานชิงหยูมองไปที่หยูรันรันเขายิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า ดูเหมือนว่าลูกพี่ลูกน้องห่างไกลของฉันกำลังจะมีภรรยา